ใกล้ตานะหนูร้องไห้อะลูก ไม่ต้องเข้าใกล้ตา เทเลยเทลูก
ลูกหลานๆช่วยกันหยิบไข่จ้ะไม่ต้องเทช่วยกันหยิบไข่
เน้นพื้นหลังต้องใกล้นะลูก
โตมาค่ะว่าหนูอะ ต่อไปอ่ะ
แล้วลำดับ
อื่นก็จับต่อกัน
เจเจ
แล้วผู้ชายจับต่อเนนนะครับอันนี้ก็ญาติพี่น้องลูกๆหลานๆ
เจ
จับต่อกันไป จับต่อกันมาเลย
จับเน้นจับสิเออ ไปแล้วเดินไปแล้ว
ขายต่ำครับขายต่ำ จับต่อกันนะ เนนครับ
จุติจุดตังอรหังจุติ
เดี๋ยว
จับต่อกันนะจ้าช่วยกันส่งครั้งสุดท้ายจ้าจะได้ของผ้าเหลืองไปเยอะๆจ้าใส่ไปในโรงเลยลูก
ลงเข้าไปเลยครับ นิมนต์เลยจ้า
สว่างลูก